สวัสดีครับผม THETOP Story Channel นะครับผมวันนี้พบกับ อี พี พาเที่ยวนะครับผมวันนี้ครับผมผมอยู่ดอย บาจุโคะนะครับผม วันนี้นะครับผมเช้าประมาณสักหกโมงนะครับผมหกโมง โอ้ย หกโมงก็ ไม่กี่นาทีครับผมหกโมงเจ็ดโมงเนาะ ตอนนี้นะครับผม นี่ข้างหลังนะครับผม เห็นไหมครับ ทะเลหมอกนิดนึงครับผมเพราะว่า บรรยากาศก็ยังไม่เย็นสุดเท่าไหร่นะครับผมอุณหภูมิยังต่ำอยู่นะครับ ก็จะมี สวนกระหล่ำ ครับผมกับวิวสามร้อยหกสิบองศานะครับผม ลองมองดูรอบๆเลยนะครับ แสงก็จะเยอะหน่อย นี่ผมลดแสงลง ชาตินะครับ นี่ก็จะ มาจาก กระท่อมวิวดอยนะครับผมกระท่อมวิวดอยนะ พี่ก็พามานั่งชิมกาแฟนะครับ กาแฟ ยามเช้านะครับผม แสง กาแฟร้อนๆนะครับ ตอนนี้แสงมันจ้ามากครับผมแสงมันขึ้นมาเยอะแล้ว ก็จะหลบๆหน่อยเนาะเดี๋ยวพาดูวิวนะครับผม วิวเขา โอเคนะครับผมยังไงก็ฝากสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับผม ขุนแปะนะครับผมขุนแปะ อันนี้ก็จะเป็นดอยโจโค บาโจโคนะครับ ก็ ตากล้องจำเป็นนะผมใช้มือถือเนาะ แต่ใครอยากรู้ว่าวิวสวยขนาดไหนต้องมาเองนะครับ